ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายจีสไตล์ประจำวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้อะไรยังไงสมาคมฟุตบอลรัสเซียด่วนเลยนะเตรียมที่จะหาทีมใหม่ให้ทีมชาติไทยรับแข่งกับทางด้านของชุดใหญ่ที่รัสเซียได้ยกเลิกไปในครั้งนี้หลังจากที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิพลาดโอกาสในการดวลกับทีมชาติรัสเซียท็อปอันดับที่ สามสิบสาม ของโลกเนื่องจากว่าพายุไต้ฝุ่นยากิพัดถล่มเข้าใส่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามอย่างหนักในวันนี้กระทั่งทำให้แมตช์การแข่งขันดังกล่าวถูกยกเลิกไปล่าสุดนั้นทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่อาจจะได้ทีมใหม่ดวลแข้งแทนที่รัสเซียแล้วเมื่อสมาคมฟุตบอลรัสเซียหรือว่า อาร์ เอฟ ไอ ช่วยหาทางออกโดยอาจจะส่งทีมชาติรัสเซียชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีดวลกับทีมชาติไทยในครั้งนี้แทนโดยตอนนี้ทีมชาติรัสเซียชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีอยู่ที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามด้วยซึ่งมาซิมมิชโตรฟานอฟเลขาธิการของ อาร์ เอฟ เอส ได้เปิดเผยเรื่องดังกล่าวระบุนะว่าตอนนี้กำลังมีการแก้ปัญหากันนี้อยู่โดยเราอาจจะส่งทีมเยาวชนชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีแข่งกับทีมชาติไทยแทนทางนี้ทีมชาติรัสเซียชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีได้เดินทางมาอุ่นเครื่องกับทีมชาติชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีเวียดนามนัดแรกที่ถล่มเอาชนะเจ้าถิ่นไปได้ถึง สามต่อศูนย์ ซึ่งจะมีโปรแกรมกันอีกครั้งในวันที่ เก้า กันยายนทั้งนี้ต้องรอการยืนยันอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งทีมชาติไทยชุดใหญ่จะได้อุ่นเครื่องกับทีมชาติรัสเซียชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีในครั้งนี้ได้หรือไม่ก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดนี้กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ หาเรื่องยังไงอิชิอิเปิดใจเป็นครั้งแรกทัพช้างศึกพลาดดวลท็อปอันดับที่ สามสิบสาม ของโลกนะโดยมาสดาอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเปิดใจหลังทีมชาติไทยทัพช้างศึกทีมชาติไทยพลาดลงสนามพบกับทีมชาติรัสเซียท็อปอันดับที่ สามสิบสาม ของโลกโดยการแข่งขันตามช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ช่วงเดือนกันยายนณกรุงฮานอยประเทศเวียดนามเป็นสิ่งที่เราทำอะไรไม่ได้ด้วยสภาพอากาศทำให้วันนี้เราซ้อมภายในโรงแรมเพราะว่าเราเองนั้นไม่สามารถออกไปภายนอกได้ด้วยสภาพอากาศที่มีไต้ฝุ่นในขณะนี้โดยการเลือกว่าจะอุ่นเครื่องในประเทศหรือว่านอกประเทศก็ไม่ได้มีผลอะไรเพราะไม่ว่าจะเตะที่ไหนก็สามารถเจอกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เช่นเดียวกันครั้งนี้สิ่งที่เสียดายก็คงจะเป็นที่เราซะมากกว่าน่าจะได้เล่นสองเกมในครั้งนี้แต่ได้เวลาในนี้ได้เล่นแค่เกมเดียวโดยเฉพาะการได้เจอกับรัสเซียที่มีอันดับแรงกิ้งฟีฟ่าสูงกว่าเราแต่ก็เสียดายที่ไม่ได้ลงแข่งขันกับพวกเขานะโดยเกมที่จะเจอกับเวียดนามก็จะเป็นแมตช์ที่ไม่ใช่แค่รายละเอียดจากสถิติในการเจอกันครั้งก่อนหน้านี้แต่เป้าหมายจากเกมนี้ผมอยากจะลองที่รายละเอียดมากกว่าและก็แสดงศักยภาพของทีมชาติไทยว่าเรานั้นมีการพัฒนากับการประเดิมทีมมากน้อยแค่ไหนในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้นะผมก็ถือว่าน่าเสียดายนะฮะแต่ว่าต้องเดินหน้าต่อไปเพราะฉะนั้นต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้เปิดยอดผู้ชมไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ ช่วง ห้า นัดแรกทะลุกว่า สองแสน คนแล้ว โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะ ยอดรวมแฟนบอลที่เข้าชมเกมไทยลีกจากทุกสนามหลังผ่านไป ห้า นัดแรกในการแข่งขันศึกไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ ลงสนามไปแล้วมากถึง ห้า นัด ปรากฏว่ามียอดแฟนบอลเข้าสนามรวมทุกรายการทั้งสิ้น สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน โดยคู่ที่มีแฟนบอลเข้าชมมากที่สุดเป็นเกมที่นัดที่สอง ซึ่งเจ้าบ้านบุรีรัมย์เอาชนะทรูแบงคอกไปได้ สี่ต่อสอง เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม ที่สนามช้างอารีนาในเกมดังกล่าวมีแฟนบอลเข้าสนาม ยี่สิบห้าจุดศูนย์เก้าสาม คน ส่วนยอด สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คนเนี่ยแบ่งออกเป็น ห้า นัดดังต่อไปนี้ นัดที่หนึ่ง ยอดผู้ชม สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย คนสองคน นัดที่สอง ยอดผู้ชม ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด คน นัดที่สาม ยอดผู้ชม สามหมื่นเก้าพันเจ็ดสิบสี่ คน นัดที่สี่ ยอดผู้ชม สามหมื่นสองพัน เก้าสิบเก้า คน และนัดที่ห้า ยอดผู้ชม สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด คน สำหรับแฟนบอลไทยสามารถติดตามฟุตบอลไทยลีกในราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อเดือน ได้ทางช่องแอปพลิเคชัน True Vision Now หรือว่าสมัครผ่านสมาชิก True ไอ ดี ในครั้งนี้ได้เลยนะครับ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ คนเริ่มกลับมาเชียร์บอลไทยกันอีกครั้ง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยนะฮะ จอมทัพของเซเลโซโอซาก้าต้องแยกซ้อมกับเพื่อน เพราะว่าศอกซ้ายหลุดซะอย่างนั้น โดยชินจิคากางะจอมทัพมากประสบการณ์ของเซเลโซโอซาก้าอัปเดตอาการบาดเจ็บของตนเองที่บาดเจ็บข้อศอกซ้ายหลุดทำให้ต้องพักรักษาตัวประมาณ หก สัปดาห์ดาวเตะในวัย สามสิบห้า ปีบาดเจ็บจากเกมที่เซเลโซบุกไปพ่ายโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ศูนย์ต่อสี่ ในเกมลีกนัดที่ ยี่สิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งในเกมดังกล่าวเนี่ยชินจิคากาวะได้ลงสนามที่ หกสิบเจ็ด แทนที่ชุนตะทานากะ ก่อนจะโชคร้ายได้รับอาการบาดเจ็บจากจังหวะที่ปะทะกับทาคุยะคิดะผู้เล่นของมารินอสจนเกิดอาอาการข้อศอกซ้ายหลุดในครั้งนี้ล่าสุดอดีตแข้งแมนยูและก็ดอชมุนได้ใส่อุปกรณ์พยุงแขนซ้ายเพื่อจะให้สามารถกลับมาฝึกซ้อมกันได้แต่ยังต้องแยกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมไปก่อนเจ้าตัวเปิดใจนะว่ารู้สึกที่ได้กลับมาซ้อมแม้จะเป็นการแยกซ้อมอาการบาดเจ็บคงต้องใช้เวลาหน่อยแต่ถ้ารีบกลับมาลงเล่นก็สามารถทำได้เพราะกรณีนี้เคยเกิดขึ้นกับฮิโรกิซากาอิกองหลังทีมชาติญี่ปุ่นที่บาดเจ็บในลักษณะเดียวกันก็กลับมาซ้อมและก็ลงแข่งขันได้ซึ่งตอนนี้เขาก็หายอาการบาดเจ็บแล้วส่วนสถานการณ์ในลีกล่าสุดของเซเลโซซากาแข่ง ยี่สิบแปด เกมชนะไป เก้า เสมอ สิบเอ็ด แพ้ไป แปด มีทั้งหมด สามสิบแปด แต้มรั้งอันดับที่ แปด ของตารางคะแนนในเวลานี้ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของเซเลโซซาก้าจะออกไปเยือนวิสเซลโกเบในศึก เจ วัน ลีก สองพันยี่สิบสี่ นัดที่ สามสิบ ในวันศุกร์ที่ สิบเก้า กันยายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ณ สนามโนเอเวียสเตเดียมโกเบในขณะนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้เรามาเปิดทางด้านของสถิตินะฮะทาคุมิมินามิโนะหลังมีส่วนช่วยญี่ปุ่นเปิดรังอัดจีนไปเจ็ดต่อศูนย์ โดยงานนี้เปิดสถิติในการเล่นของทาคุมิมินามิโนะแนวรุกนะฮะทีมชาติญี่ปุ่นที่ลงสนามช่วยทีมเปิดรังถล่มทีมชาติจีนขาดลอยไปเจ็ดต่อศูนย์ในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสามกรุ๊ป สี่ นัดแรกเมื่อวันที่ ห้า กันยายน ที่ผ่านมาณสนามไซตามะสเตเดียม สองพันสอง ท่ามกลางนะฮะแฟนบอลเข้าชมเกมในสนามจำนวนมากกว่า ห้าพันสองร้อยสามสิบเก้า คนในขณะนี้โดยดาวเตะจากสโมสรโมนาโกทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสวัย ยี่สิบเก้า ปีมีชื่อออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงก่อนที่จะเป็นคนยิง สอง ประตูนาทีที่ ห้าสิบสอง และนาทีที่ ห้าสิบแปด ช่วยให้ทัพซามูไรบลูเก็บสามแต้มแรกขึ้นไปรั้งจ่าฝูงของกรุ๊ป สี่ ได้อย่างยอดเยี่ยมอีกทั้งมินามิโนะยังคว้า Man of the Match ในเกมนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยสถิติของทาคุมิมินามิโนะในเกมดวลทีมชาติจีนมีดังต่อไปนี้ลงเล่น เก้าสิบ นาทียิงไป สอง ประตูจำนวนการยิงทั้งหมด สี่ ครั้งผ่านบอลแม่นยำ สามสิบเอ็ด ต่อ สามสิบเจ็ด ครั้งหรือ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สะบัดบอล ห้าสิบ ครั้งเข้าไปเล่นบอลในพื้นที่ของคู่แข่ง ห้า ครั้งจ่ายบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้าย ห้า ครั้งเสียบอล ศูนย์ ครั้งช่วยเกมรับ สี่ ครั้งเก็บบอลไว้กับตัว สาม ครั้งชนะการดวล สี่ ครั้งดวลชนะบนพื้น สาม ครั้งดวลชนะกลางอากาศ หนึ่ง ครั้งเรียกฟาวล์ หนึ่ง ครั้งเสียฟาวล์ สาม ครั้งสำหรับทางด้านของทีมชาติญี่ปุ่นเกมต่อไปจะออกไปเยือนทีมชาติบาห์เรนในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสาม กรุ๊ป สี่ นัดที่สองนะฮะ วันอังคารที่ สิบ กันยายนเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยณสนามกีฬาแห่งชาติประเทศบาห์เรนในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้มิเกลนะฮะยังซูฮกลูกยิงของมูฮัมหมัดอุสมานมูซาเรียกว่าถือเป็นความสามารถเฉพาะบุคคล โดยกุนซือฟุตซอลชายทีมชาติไทยลูกยิงของเบ็ดในเกมชิงชนะเลิศที่ผ่านมาชี้ตัวเองนั้นยิงแบบนั้นคงขาหักไปก่อนแล้วซึ่งมิเกล บาร์เดโกหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตซอลทีมชาติไทยได้กล่าวชื่นชมจังหวะการยิงประตูของมูฮัมหมัดอุสมานมูซาที่ซัดพาทีมเอาชนะอัฟกานิสถานไปได้สองต่อหนึ่งคว้าแชมป์คอนติเนนทัลฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ สองพันยี่สิบสี่ มาครองได้สำเร็จโดยมิเกล บาร์เดโกกุนซือใหญ่ชาวสเปนได้เปิดเผยบอกว่าลูกยิงประตูชัยของมูฮัมหมัดอุสมานมูซา ถือว่าเป็นการทำประตูแบบ world class เป็นความสามารถเฉพาะบุคคลในขั้นสูงมากถ้าในทวีปเอเชียมีอีกคนที่ทำได้ลักษณะนี้คือออสเซน ทาเยบีของอิหร่านและก็เชื่อว่าลูกยิงประชัยประตูชัยของเม็ดเนี่ยจะเป็นที่ถูกพูดถึงไปทั่วโลกทั้งในเอเชียยุโรปโปรตุเกสสเปนบราซิลและอย่างแน่นอนนะฮะ ส่วนถ้าให้ผมไปยิงแบบเม็ดเนี่ยขาผมคงจะต้องหักก่อนในครั้งนี้โดยหลังงานนี้จากที่ฟุตซอลไทยจะเดินทางไปประเทศอุซเบกิสถานเพื่อทำการแข่งขันฟุตซอลโลก สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายตอนต่อไปในวันที่ เก้า กันยายนสำหรับโปรแกรมรอบแบ่งกลุ่มฟีฟ่าฟุตซอลเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศอุซเบกิสถานของทีมชาติไทยณสนามบูคารายูนิเวอร์แซลสปอร์ตคอมเพล็กซ์ตามเวลาของประเทศไทยนัดแรกทีมชาติไทยพบกับโครเอเชียวันที่ สิบสี่ กันยายนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทยนัดที่สองไทยพบกับคิวบา สิบเจ็ด กันยายนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีและนัดที่สามไทยพบกับบราซิลวันที่ ยี่สิบ กันยายนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ